สบายดีบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อลูกหลาน คึมคึมพ้นกระตก ลิ้นยิยิหยะหยะอยู่ มืดคืน ตอนนี้ก็ลิ้นอยู่ ฝนตก <coughs> คันสิ หนาหนาวกับแมนผันยังมีหนาพ้นอยู่เนาะฝนกระตกอยู่ ไม่มีมอนกับบ่คอยได้ออกปันไดได้ได้เดียวนี่ ก่อนนั้นมาเบิ่งก่อนนี่เบิ่งก่อน มีหยังขายสวนครัวให้เบิ่ง เออนี่เลย ออกนอหนึ่ง แหนงสิหักออกก่อน สิหักออกก่อนเดี๋ยว ลังเธอจากแกงก็มี มันสิพ่อแกงอยู่บ่เบิ่งก่อน ไปเบิ่งไปเบิ่ง มังนาวนี่ก็เบิดแล้วเด้อมังนาวนี่หมดแล้ว มังนาวไม่มอนหมดแล้วไปซื้อกินแล้ว เออนี่เด้นอนนี่ อืม นี่นอนนี่ เดี๋ยวมันสิหักเอาก็พอแล้วก็ สิหักแกงก่อน คืออยากแกงหน่อไม้ พอได้แกงจักถ้วยหนึ่งอยู่นะ พอได้กินแกงร้ายก็กินบ่เบิดบ่แซ่บ กล้วยแม่ม้อนบ่ได้ตึงนะเพราะว่ามันบวมน้ำกล้วยน้ำ บวมน้ำเห็นบ่ใบตองเหลือง ดินนั่นมันบวม ตัวนี้มีบ่ตัวนี้ เดี๋ยวจะคอยหาเบิ่ง แหนง แกง จักถ้วยหนึ่งเดี๋ยวจักถ้วยหนึ่ง อืม แหนงมัน อืม อืม เอาแหนงมาแกง เอาแกงหน่อไม้สดเนาะ หน่อไม้จากกอมันกะ มันมีหน่อเว้ย มีหน่อ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้กันสังไผ่ก่อน แม่มันสิทางออกบ่ได้ได้หน่อไม้สังไผ่นี่สิตัดถิ่มแล้ว มันเฒ่าแล้ว สิให้ อันนั้นเท่าน้อยทางอยู่นี่ สางออกหมด นี่มัน มันหกจะปลูกแนวอื่น ปลูกแนวอื่นโอ้หักเอาแหนงตัวนี้ป่ะ อับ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  มันยาวเลย เอาบ้องมัน กินบ้องมัน สร้างถิ่มเบิดอะ มันหก หาปลูกอย่างอื่นใส่ อืมอืม ตัวนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ได้แล้ว <laughs> นี่มีอยู่เด้ เบิ่งใส่ หมดแล้ววะ หมดแล้ว นี่ก็มะเขือคืนได้นี่นะ มะเขือคืนแต่บ่มีน้ำ <coughs> น้ำบ่มี เลยตำสนอสม เขือคืนบ่มีน้ำก็มีเนาะ ตำสนอสมแซ่บแซ่บ เบิ่งมากระทินแม่มอน แก่กระเทินเบิดกินน้ำมือทัน แก่กระเทินมัด เบิ่งก่อนนี่ นี่บ่ มองเห็นแหนงหนึ่ง ในแหนงหนึ่ง น้องตัวนี้วางเปล่าแล้วปล่อยปล่อยแล้ว มังหงไม่ม้วนนี่ มาแต่แค่นักอ้น เป็นดอกแล้ว ปลูกไปธรรมศาสตร์ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยังเลย เหลือหมากเดียว เอาไว้กิน จะสิไปกินซุกหรือสิไปยังยันมหอดซุกดอก เดี๋ยวก็สิได้ตำเฮิมๆแหละกำลังเหิม กำลังเหลืองกำลังเหิม โอ้นี่ว่าบ่มีมีเด้อพี่น้อง หน่อไม้ข่อย นี่ โพน ยาวแล้ว เป็นลำเลย เออ ว่าแต่บ่มี หาก็พอได้กินเดี๋ยวนี้แหละ ยังแน่ๆ หาก็พอได้กิน มาเบิ่งกล้วยข่อยใหญ่สำใดล่ะ เบิ่งกล้วยเด้อเบิ่งกล้วยเบิ่งกล้วยกล้วยเครือใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ อืม มึงกล้วยเครือใหญ่กล้วยเครือใหญ่ โอน ห่าน โอน ออกมาตัวนี้ ซ้ำสิกินบาทนี่ เออถ้าเบิ่นตัดปีเนาะสุดแล้ว ตัดปีออกแล้ว ปีสุดเลย ซ้ำสิกินกล้วยสุกข่อยจนนั้นก็ได้กิน น่ะได้หลายเติบ พอแกง ก็ได้จะแกงสำนี่ เดี๋ยวจะมาปอกต้มเมี่ยนไปละ วันนี้ก็สิต้มปลาป่น ปลานิ่น นี่หม้อกระพดเรียบร้อย ขาโคสังไข่ใบมะกรูด หน่อไม้ส้ม เรียบร้อยเด้อ อยากหยังเขาก็เห็ดกินเนาะ ต้มใบนี้ ใส่พริกแดง หาหมอปิดไปก่อน นี่ กินกระป่นปลาข่อย ข่อยหนึ่งเฮ็ดนางฟ้า เฮ็ดนางฟ้าแล้วก็ หมักถั่วพูนี่ หนึ่งหมักถั่วพู ต้มปลาสุกแล้วก็จากสิหนึ่งอันนี้ เนาะ <laughs> มาปอกไม้กันบาดนี้ ปอกหน่อไม้ต้มไว้ หน่อไม้อ่อนอ่อน มีดเข่าในปอกง่ายง่ายได้ <laughs> อ่านี่ยังกะหากินในซ่านแล้วเนาะ <laughs> สั่นซะ ต้องสนใจเรื่องคนดอก ไอ้หมอน่ะเห็นหมดแล้วอีหยังก็ได้ ที่เขามาเว่าให้ หมอมาสนใจดอกปล่อยบ้าง เฮาบ่ได้สร้างเขาเขาสร้างเฮาก็สร้างเนาะ <laughs> เฮามีความสุขแต่เฮานะ เฮาบ่ได้สร้างไผ มีความสุขอยากหยังก็กินนะเพื่อนเฮา เพิ่นผู้สร้างเฮานะเพิ่นบ่มีความสุขเพิ่นผู้สร้างเฮา <laughs> เพิ่นคิดอยู่ตลอดนะ คิดว่าเบิ่งเฮากินหยังมื้อนี้ไปไสมื้อนี้น่ะก็หาแนวมาเว้า <laughs> โอ้ยแม่หมอนบ่ได้สนใจเด้อเรื่องนั้นเด้อ เห็นหมดนั่นแหละ อยู่กับครอบครัวเฮานี่ดีที่สุด นี่ยังก็กินไป สั่นซะ อยากให้โลกนี้มีแต่หอยยิ้ม เจ้ายิ้มคอยยิ้มต่างคนต่างยิ้มด้วยความจริงใจ นะ แม่นปะ ม่วน คนเฮาน่ะมีหอยยิ้มใส่กันนั่น มันงามสดใส อย่ามีความ บูดบึ้งมันบ่งามเนาะ เฮ็ดเบิ้งไผเฮ็ดหน้าบูดมันสิงามบ่บ่งามเลยเฮ็ดหน้าบูด <laughs> ยิ้มแล้วมันงามมีความสุขเพิ่นว่า ความสุขทั้งกายทั้งใจ ยิ้มไปก่อนมีหยังก็ยิ้มไปก่อน หน่อไม้กับพอดีแกง พอดีแกง แกงหน่อไม้ยามนี่แซ่บแซ่บได้ หน่อไม้น้ำหมอกแซ่บ ใส่ผักขะแยงยามนี่นะ แกงหน่อไม้ยามนี่นะใส่ผักขะแยงแซ่บ ผักคะเนี่ยต้องใส่อันนาอัน เดือนสี่เดือนหาเด้อตอนเพิ่นอึดนะ นาแรงนาเดือนสี่เดือนหานะผักคะปรุงใหม่นะ แซ่บอ่ะนะ ขนาพ้นนี่บ่แซ่บมันสม แล้วก็มันก็บ่หอมอีก มันบ่หอม มันสมกินกับแบบแพ้ท้องคันเฮากินแกงหน่อไม้ใส่ผักคะนะตามสื่อจากแล้วผู้อื่นเนาะ อันนี้บอกเฉพาะแม่หมอนเด้อ ถ้ากินแกงผักคะใส่หนาพ้นน่ะ เจ็บท้อง คันเฮามาลวกกินนั่น กับแจ่วปลาแดกนะเออคักอ่ะนะผักคะนะ มาลวกกินกับแจ่วปลาแดกนะคักไอ้นี่นะ ก็แซ่บอยู่อันนั้นนะถ้าเฮาไปแกงไปนั่นนะก็บ่คักอยู่นะ ไม่ว่านั่น ปอกหน่อไม้นี่คล่องเลยแหละ เพราะว่าเคยเป็นแม่ค้าขายหน่อไม้ แต่ก่อน ซื้อหน่อไม้หาหน่อไม้ขาย หาแน่ซื้อแน่ขายตลาด เบิดขายผักขายหญ้ายานอกยานาง ตามตลาดผักขะแยงบอ ผักขี้เหล็กบอ ผักสะเม็กบอ หมอนขาย ตะกี้เห็ดไห่ปลูกนอคาปลูกหัวคา ปลูกมันต้นตะกี้นะ พ่อแม่และเห็ดแล้วก็ แม่หมอนก็ไปขายสุกใส่ล่อเต็มล่อสุกใส่ล่อไปล่อเท่าเบิดนี่แหละ ไปตลาดไปไกลๆได้ ลุกแต่ตีสามแล้ว สุกของไปขาย เต็มตะกร้าเต็มล่อมีมันแน่ มีใบตองแน่มีหัวปีแน่ นอคาแน่แม่หมอนเอาไปขายนะ อย่านางเห็ดเป็นหมัดเป็นหมัด อย่านางผักขี้เหล็กนอไม่มีครบเต็มโหลนแหละสุกไปจะอื้อแต่แอะและ ยังน้อยอยู่ได้ อายุสิบเอ็ดสิบสองปีนี่แล้ว แม่นั้นตายปะแต่อายุสิบปีพอเอาแม่ไม่ เห็ดไห่เห็ดสวน อยู่นี่แหละบนแถวลักแปดแถวเฮือนนั่นสาวหวึงนี่แหละทางพี่ตะกี้เนี่ยเป็นสวนเป็นป่าหมดใจแถวเฮือนสาวหวึงนะ สวนกล้วยสวนอ้อยสวนมันต้นทั้งนั้นแหละอืม ประมาณนั้น นะพอไล่ก็ยาวเยอะเนาะคลิปก็ยาวเลยพี่น้องเลย <laughs> เอาลาก่อนเด้อ นะโอเคบาย <laughs> ไปเบิ่งคลิปกินปนปลาต่อเด้อ <laughs>